ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กลับมาอยู่กับคุยแซ่บโชว์นะคะ ซึ่งเมื่อกี้น้องผู้ก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าเราจะพูดเรื่องเรื่องงานบุญกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนทราบกันดีนะคะ
ค่ะ
ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้ยังมีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านอกจากในประเทศไทยเนี่ยต่างประเทศเองก็ไม่แพ้กันนะคะ ยิ่งประเทศอินเดีย ต้องบอกว่าโหมีผลกระทบอย่างรุนแรงโดยเฉพาะวัดไทยที่อินเดียด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะและยึดวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชที่สาธารณรัฐอินเดียเนี่ยนะคะต้องบอกว่าผลกระทบเยอะมากๆเลยค่ะซึ่งปัจจุบันวัดนี้นะคะตกอยู่ในสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อโควิดด้วยทำให้ผู้ที่มาแสวงบุญก่อนอันนี้มากันเยอะมากช่วงนี้ไปกันไม่ได้เลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเขานะคะยังมีการตั้งคลินิกคอยรักษาและดูแลชาวอินเดียท้องถิ่นรวมถึงชาวไทยที่ไปแสวงบุญดังนั้นตอนนี้มีการเปิดบริการให้เข้าฟรีได้ทุกวันนะคะก็จะมีแนวทางในการรักษาด้วยนะคะก็อยากจะขอเชิญนะรวมถึงคุณส้มเจ้าของรายการของเราเนี่ยนะอยากจะเป็นสะพานบุญด้วยค่ะชวนผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนะคะร่วมบริจาคเข้ากองทุนรักษาพยาบาลสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะมีพระอาจารย์นะคะที่เป็นเอ่อเป็นรองเจ้าอาวาสนะคะอยู่ที่อยู่ที่อินเดียนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วพระอาจารย์สมพงษ์นะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรโยมธัญญาโยมชมพู่
ค่ะ
ค่ะเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการสร้างสถานพยาบาลหน่อยค่ะท่านพระอาจารย์คะ
เจริญพรโรงพยาบาลสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกเนี่ยโยมเราสร้างมาพร้อมๆกับวัดเปิดบริการจริงๆก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองตรงกับวันแม่
ค่ะ
แล้วเรา
ค่ะ
เราเปิดบริการรักษาต้องการช่วยเหลือคนชุมชนท้องถิ่นหรือคนยากจนโดยเฉพาะทุกวันพระสิบห้าค่ำเนี่ยเราเปิดรักษาฟรีเพื่อสอนให้คนรู้จักพระพุทธเจ้าฟูมูลพระจันทร์เต็มดวงคนก็จะมารักษาพยาบาลฟรีส่วนวัน
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเราเก็บรักษาเราเก็บค่าพยาบาลสิบสองรูปีเพื่อให้คนรู้จักคุณค่าของยาว่ามีค่าสมัยก่อนนะเรารักษาฟรีเนี่ยคนไม่รู้จักคุณค่าของยาพอรับยาของเราไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยอมรับแต่พอเราเก็บเงินเขาบ้างเนี่ยเขาก็รู้จักคุณค่าของยาก็เลยทำให้เป็นสิบสองรูปีเนี่ยตั้งกองทุนตั้งกองทุนเป็นยา
ค่ะ ค่ะท่านพระอาจารย์ขา
ก็เนี่ยรักษารักษามาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงเนี่ยอาศัยบุญของคนไทยที่ไปแสวงบุญอินเดียนะได้ช่วยทำให้โรงพยาบาลอยู่ได้และคนอินเดียก็มีความเชื่อว่าโรงพยาบาลเนี้ยเป็นโรงพยาบาลของคนไทยเป็นโรงพยาบาลของประเทศไทยไทยแลนด์ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านพระอาจารย์ค่ะสิบสองรูปีที่รับการรักษาเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่อะคะ
หกบาท
หก
อื
เจริญพร
บาทเท่านั้นเอง
มค่ะ
ใช่ฮะ
ก็เหมือนเป็นธรรมเนียมเฉยๆนะเนาะแล้ว
ค่ะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้สถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดมีผลกระทบต่อสถานพยาบาลว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อมีคือยิ่งเพิ่มการรักษาของของคนเข้ามาเยอะกว่าปกติเพราะว่าเพราะว่าคนอินเดียไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลของรัฐเกรงว่าจะติดเชื้อก็เลยมาเข้าโรงพยาบาลของเรา
อ๋อ ค่ะ
ฮะแล้วก็เรียกว่าเขารู้จักหมอรู้จักโรงพยาบาลแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการรักษาว่าว่าว่ารักษาแล้วหายหมอดีเพราะว่าเราจ้างหมอระดับมือหนึ่งมามาดูแลคนก็เลยให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ทำในนามคนไทยทำในนามวัดไทยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งวันยิ่งวันสำคัญนะยิ่งวันวันพ่อวันแม่สิบสองสิบสองสิงหาวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยวันเหล่านี้เราเปิดรักษาฟรีคนจะรู้จักเหล่านี้ในนามแผ่นดินไทยอะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ค่ะ แบบนี้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเฉลี่ยแล้วเดือนละเท่าไหร่อะคะ
ก็เยอะอยู่แต่ว่าช่วงนี้โยมศรัทธาก็ยังทำก็ประมาณสองแสนถึงสามแสนนะที่ที่
โอ้โฮ
ที่ดูแลอยู่ที่ดูแลอยู่สองปีแล้วสมัยก่อนนะโยมคนอินเดียคนไทยไปอินเดียไงคนไทยไปอินเดียก็ทำบุญสิบสองบาททำบุญร้อยบาทอะไรเงี้ยการรักษาพยาบาลอยู่ได้ cover แต่สมัยเนี้ยคนไม่ได้ไปอินเดียแต่โรงพยาบาลเรายังรักษาอยู่ทำให้วัดต้องไป support ทำให้มูลนิธิวัดไทยกุสินาราต้องไป support วันนี้
ค่ะ
โยมส้มและก็รายการคุยแซ่บโชว์เห็นความสำคัญของการช่วยเหลือเพื่อนระหว่างประเทศฮะก็เลยได้ได้นิมนต์มาออกรายการก็ก็ดีฮะจะได้เผยแผ่ให้ทุกๆคนได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นบุญเป็นสะพานแห่งบุญด้วยนะฮะ
ค่ะ ท่านพระอาจารย์ขา ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีคนไทยอยากร่วมบริจาคอยากทำบุญด้วยติดต่อช่องทางไหนคะท่าน
ติดต่อผ่านธนาคารธนาคารทหารไทยธนาคาร ที ที บี ที่ออกทางหน้าจอได้เลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นเบอร์บัญชีของมูลนิธิวัดไทยกุสินารา
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ตอนนี้ที่ขึ้นอยู่นะคะเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลูนะคะออมทรัพย์นะคะวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชนะคะสามารถที่จะโอนเงินเข้าไปได้ที่เลขที่บัญชีนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า นะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลย
ใช่แล้วค่ะ ร่วมกันทำบุญเยอะๆ ช่วงนี้ยังเดินทางกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะร่วมทำบุญไปด้วยนะ ท่านพระอาจารย์สมพงษ์ค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญและก็ฝากถึงคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะฝากว่า
ค่ะ
พระสงฆ์พระธรรมทูตที่อยู่ที่ประเทศอินเดียไม่ว่าจะเป็นวัดไทยกุสินาราวัดไทยลุมพินีวัดไทย พุทธคยาว่าพระธรรมทูตที่ปฏิบัติกิจอยู่ที่นั่นทุกท่านสบายดีปลอดจากโควิดมีอาหารมีภัตตาหารสามารถทำกิจได้ถึงพร้อมนะฝากถึงญาติโยมชาวไทยทุกๆท่านนะที่เป็นห่วงแล้วก็สายบุญนะที่เป็นห่วงพระที่อยู่อินเดียว่าทุกท่านอยู่สบายดี
ค่ะ
โควิดเริ่มลดแล้วนะฮะเริ่มลดแล้วแล้วก็ทุกคนก็สามารถป้องกันตัวเองได้แล้วของที่ญาติโยมส่งไปประเทศอินเดียเนี่ยทุกท่านได้รับถึงถึงพร้อมนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะกราบนมัสการลาค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ
สาธุค่ะ
ค่ะสาธุ
ครับ
สาธุค่ะ แหมวันนี้คุยกับคนหล่อปุ๊บจบด้วยงานบุญนะพี่ย่า
สาธุ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีจิตศรัทธานะคะ
นะ
ก็ร่วมกันบริจาคนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เปิดมาดูเราเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันจันทร์นะเสาร์อาทิตย์เดินทางปลอดภัย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ